สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนกันด้วย และสวัสดีกันอย่างเป็นทางการเลยค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับมิ้นยกสูงกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะมิ้นเอารถรุ่นยอดฮิต รุ่นยอดนิยมนะคะ มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มิ้นรีวิววีโก้หน้าแชมป์ตัวล่าสุดไปนะคะ มีพี่ท่านหนึ่งนะคะเป็นลูกค้านะคะ มาปิดจบซื้อสดกับมิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆรถคันนั้นนะคะ วันนี้นะคะมิ้นนำรีวิวเอ่อมิ้นนำเจ้าคันนี้มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เป็น Toyota Vigo หน้าแชมป์นะคะ สองจุดห้า อี โฉมปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะคะพี่ๆ จุดเด่นของคันนี้นะคะพี่ๆ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย กว่าโลเท่านั้นนะคะ และคันนี้นะคะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณ แปดพัน บาทต่อเดือนนะคะพี่ๆ หากพี่ๆชอบถูกใจนะคะรถวีโก้หน้าแชมป์นะคะ ไม่ต้องรีบแย่งกันแล้วนะคะ วันนี้นะพี่ๆมีอีกหนึ่งคันนะคะ รุ่นนี้นะคะหลายๆคนชอบตามหากันนะคะ เจ้าตัวนี้นะพี่นะ ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ มิ้นขอฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของมิ้นด้วยนะคะ มิ้นขอบอกก่อนเลยนะคะพี่ๆ รถคันนี้นะคะ ปี สิบสามจุดสิบสี่ ก็จริงนะคะ รถคันนี้ สิบ ปีได้แล้วพี่ๆ แต่ว่าเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่า เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะพี่นะ โห ซื้อมาจอดจริงๆนะคะ เจ้าคันนี้ กระจังหน้าของเขานะคะพี่ๆจะเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยรูระบายลมที่เป็นอ่า เมทัลลิกนะคะ สีเทานะพี่นะสามเส้นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ multi reflector นะคะ มีไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะคะ กันชนด้านหน้าของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ ช่องรูระบายลมตรงหน้าแชมป์นะพี่ๆ ก็สวยๆเลยนะคะ รถคันนี้นะพี่นะ สภาพก็ใหม่ๆนะคะพี่ๆ รถสิบปีนะพี่นะ สภาพแบบนี้นะคะ หาได้ยากแล้วนะคะ และที่สำคัญรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เจ้าคันนี้นะพี่ๆ ในส่วนของแก้มข้างของเขานะคะ แนบชิดสนิทแบบนี้เลย รถของเราไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ โค้งซุ้มล้อก็ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการบุบการแตกการร้าวหรือว่าการเป็นลักยิ้มนะคะ มาต่อกันในส่วนของล้อนะคะพี่ๆตัวล้อนะคะเป็นล้อแม็กน็อตหกรูนะคะยางปี สองพันสิบสาม นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะเปลี่ยนยางให้พี่ก่อนปล่อยอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ายางนี้เป็นยางเดิมยางแท้จากโรงงานนะคะพี่ๆ ตัวยางนะคะเป็นยาง Bridgestone นะคะพี่ๆมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบหก แล้วเรียบร้อย ด้านหน้านะคะพี่ๆเป็นดิสเบรกมาให้นะคะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ให้พี่ๆได้ชมเลยนะคะ แต้มสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะนี่เลย โช้คเดิมเบ้าเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ นี่ให้ได้ชมกันนะคะ ตัวกิ๊บตัวน็อตไม่มีหลุดสักตัวนะพี่ๆนะรถสิบปี แต่สภาพขนาดนี้ถือว่า คุ้มค่าต่อราคาซื้อนะคะ และราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ด้านข้างของเขาโลโก้ Hilux วี เอ็น Turbo นะคะพี่ๆอยู่ครบเป็นโครเมียมเงาๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของบันไดเหยียบของเขานะคะ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อย กระจกด้านข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวเลย และกระจกของเขาเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อย ติดฟิล์ม สี่สิบ พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆกระจก สองบานใหญ่นะคะ เป็นเดิมแท้จากโรงงานสองบานเล็กก็เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าอยู่ครบทุกจุดนะพี่ เปิดออกมาภายในนะคะ ก็ต้องร้องโอ้โหว้าวนะพี่นะ คุมโทนด้วยสีดำสนิทนะคะ สวยๆเลยนะคะ เจ้าคันนี้เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตเข้าไปนั่งฝั่งข้างคนขับให้พี่ๆได้ชมกันนะ เข้ามานั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวเครื่องเสียงนะพี่ ซี ดี ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้เล่นได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ แล้วก็มีจุดบอกเวลาตรงกลางคอนโซลแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวอ้าวไฟฉุกเฉินนะคะ ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะ เป็นแอร์แบบ manual นะคะ ปรับได้สี่ระดับ ปรับ high ปรับ low ได้นะคะ ตัวแอร์ต่างๆ สามารถใช้งานได้ดีนะคะ พี่ๆมีช่องเสียบบุหรี่ มีช่องต่างๆนะคะ นี่ช่องเสียบบุหรี่มีสองช่องเลยนะพี่นะ มีช่องวางของนะคะ นี่แล้วก็ มีหลุมใส่ของด้วยเช่นกันเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆโอ้โห ออโต้เรียบร้อยนะคะ เบรกมือต่างๆ สามารถใช้งานได้ดี มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ มาพร้อมกับ เก๊นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ข้างคนขับก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยหนึ่งใบนะพี่นะ สามารถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ ในส่วนของหลังคานะคะ ก็ไม่มีร่องรอยการถูกขีดข่วน แต่ว่ามีคราบต่างๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมิ้นทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะคะ นี่ รถคันนี้นะคะ พี่ๆต้องขอบอกเลยนะคะ ภายในยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่สภาพก็คือสวยงามนะพี่ๆนะคะสะอาดนะคะ ตัวไฟต่างๆ สามารถใช้งานได้ดีใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของ ประตูด้านข้างนะคะ ประตูด้านข้าง ให้พี่ๆได้ชมก่อนเลยนะคะ ขึ้นรูปมาด้วยพลาสติกหุ้มด้วยหนังนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนังนุ่มๆแบบนี้นะคะพี่ๆ เป็นหนังนุ่มๆเลย มือเปิดของเขาเป็นเมทัลลิกสีดำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมทัลลิกสีเทานะพี่นะมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะคะ เปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ มีช่องใส่ของนะคะลำโพงสามารถใช้งานได้ดีแน่นอน มาต่อกันในส่วนของแคปนะคะพี่ด้านนี้เป็น Open Cab นะคะ เปิดแคปได้สองฝั่งเลยนะคะ ตัวแคปนะคะ ภายในก็คือกว้างขวางนะคะ เป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะคะ แคปก็สามารถยกเปิดขึ้นได้นะคะ พี่ๆนี่ให้ได้ชมกันนะคะ แล้วก็ตรงด้านหลังแคปนะคะ พี่ๆก็เป็นหนังด้วยเช่นกันนะคะ คันนี้นะคะพี่ๆหนังรอบคันเลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าหากซื้อไปแล้วหนังจะมีการชำรุดมิ้นขอบอกเลยนะคะ หนังของรถคันนี้นะคะนี่ แน่นๆนุ่มๆนะคะตะเข็บไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ใหม่ๆเลยนะพี่นะรถสิบปีเบาะใหม่กริบ สภาพก็คือสวยงามนะคะรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้ได้ดูน็อตนะคะ ตรง เสานะคะพี่ๆนี่ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะรถสิบปี หัวน็อตนะพี่ๆนะ ทุกจุดนะคะสวยๆเลยนะ คันนี้นะคะ โอ้โหสวยงามนะพี่นะให้ได้ดูกันเลยนะคะ ชมกันไปพร้อมๆกันนะคะเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะหากพี่ชอบถูกใจคันนี้นะคะติดต่อมิ้นเข้ามาได้เลยที่ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สี่ สาม เก้า สองนะคะเม็ดอาร์คล่องอาร์คนะคะตรงรอยต่อกระบะนะพี่คมๆทุกจุดเลยนะคะ นี่ โค้งซุ้มล้อด้านหลังนะคะก็สวยๆเลยนะคะด้านหลังก็เป็นดัมเบรกนะคะ ดัมดัมเบรกคู่ไอ้ดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดัมเบรกคู่หลังนะคะพี่พี่ ให้ได้ชมด้านในนะคะสภาพก็คือรถสิบปีนะพี่พี่สภาพใหม่ๆแบบนี้นะคะ หาได้ยากเลยนะพี่พี่นะ รถก็คือน็อตแทบไม่ขยับสักตัวเลยนะคะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังนะคะพี่พี่โลโก้ Hilux ตัว E โลโก้ Hilux Vigo Champ โลโก้โตโยต้านะคะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยแล้วก็อยู่ครบทุกจุดนะคะมือเปิดของเขาก็เป็นโครเมียมอีกด้วยเช่นกันนะคะบันไดเหยียบด้านบนเป็นพลาสติกสีดำนะคะด้านล่างเป็นอ่าตรง ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ เลขทะเบียนนะคะหนึ่งทอพุเท่างองูเก้าเจ็ดสี่หนึ่ง หากชอบทะเบียนนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะต้องรีบจับรีบจองกันเลยพี่ๆนะ รถคันนี้นะคะสวยๆงามๆนะคะอนุญาตเปิด ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ คนเก่าเขาไม่ค่อยบรรทุกของหนักนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะพี่นี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่สภาพก็คือมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะคะ มีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าสภาพโดยรวมแล้ว รถสิบปีขนาดนี้นะพี่นะ ถือว่าคุ้มค่าต่อราคาซื้อนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง ไม่แพงนะพี่นะ ราคานี้นะคะ อ่า มีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะพี่นะ มองภายในก็คือสวยงามนะคะ ดูด้านข้างพร้อมๆกันนะพี่นะ มินให้ดูรอบคันเลยนะคะ โลโก้ Prerunner นะคะ อยู่ครบนะคะ ทั้งสองด้านนะพี่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ เปิดออกมานะคะคันนี้นะ พี่ๆพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมีคนนี้สตาร์ทเลขไมล์ให้พี่ได้ชม อันนี้เลขไมล์จริงเลขไมล์แท้นะคะ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะคะพี่ เครื่องเสียงแอร์นะคะ เย็น แอร์เย็นเครื่องเสียง
ที่ดินคอนโดจากแบมรา
ดังนะพี่นะ ดังเลยนะคะ
ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
นี่ ใช้งานได้ปกตินะคะ ฝั่งคนขับนะพี่มีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ อันนี้เป็นปุ่มปรับพับกระจกด้านข้างนะคะ อันนี้ปุ่ม security นะพี่นะ เดี๋ยวมีขออนุญาตปิดประตูนะคะ ปรับกระจกให้พี่ได้ชมกันนะคะ ขออนุญาตเป็นเลนส์วายนะคะ มิ้นปรับเลนส์วายแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นมุมกว้างนะคะ อันนี้เป็นปุ่มปรับกระจกนะคะพี่นี่มิ้นจะปรับตรงนี้นะคะ ให้ได้ชมกันเลยนะพี่ๆปรับองศากระจกนะคะ ขยับได้นะคะ นี่สวยๆเลยนะพี่นะดีๆคนนี้ก็คือเฟี้ยวเลยนะพี่นะขับออกไปไม่อายแน่นอนนะคะ สามารถ ปรับพับกระจกได้ด้วยไฟฟ้าแบบนี้นะคะ และรถคันนี้นะคะ เป็นไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ ไฟฟ้ากระจกบานใหญ่ทั้งสองบานนะคะ แล้วก็ออโต้บานคนขับนะคะพี่ๆในส่วนของตรงนี้นะคะ มีระบบล็อกกระจกนะคะ ระบบ central lock นะคะ ระบบ central lock คืออะไรนะคะ เวลาขับไปสามารถกดตรงนี้นะคะ ล็อกประตูได้อัตโนมัติทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะพี่ๆขึ้นรูปด้วยพลาสติกนะคะ หุ้มด้วยหนัง และตรงนี้เป็นหนังนุ่มนะคะ ตรงนี้เป็นเมทัลลิกนะคะ สีเทา มือเปิดเป็นเมทัลลิกสีดำนะคะพี่ๆนี่ให้ได้ดูกันเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะคะรถคันนี้นะ สามารถกด ปุ่มต่างๆ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ จะ ต่างๆนะพี่นะใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวไฟต่างๆนะคะ ให้ได้ชมเลยนะคะหากนั่งแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เครื่องเสียงสามารถปรับได้นะคะพี่ ที่มือแบบนี้เลยนะคะ เลื่อนคลื่นนะคะ นี่ปรับโหมดต่างๆนะพี่นะ นี่แล้วก็สามารถเชื่อม ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ เจ้าคันนี้นะพี่นะ สวยๆเลยนะคะ โอ้โห นี่เป็นฝุ่นนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะพี่นะ นี่ให้ได้ชมกันเลยนะคะ ภายในก็คือสวยงามนะพี่นะลำโพงดังแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะปรับต่างๆได้เลยนะคะคันนี้เชื่อม ยู เอส บี ได้นะพี่นะ มีแอร์แบ็กด้วยนะคะ สวยๆเลยนะพี่ครับ อ๋อแล้วก็ ตัวเบาะนะคะขออนุญาตให้พี่ได้ชมกันนะคะ ตัวเบาะนะพี่ด้านข้างตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้แปดทิศเลยนะคะ ปรับ ปรับหน้าปรับหลังแบบนี้นะคะ นี่ พี่หนูอยู่กล้องเฉยๆนะคะ เนี่ยเบาะมันขยับได้นะคะ เนี่ยปรับกล้องได้นะคะนี่อันนี้ปรับขึ้นปรับลงนะคะ ปรับเบาะนะพี่นะ ปรับได้แปดทิศเลยนะคะ นี่คันนี้นะพี่นะ ที่พี่ได้คันนี้ไปก็คือออปชั่นครบมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ไมล์เจ็ดหมื่นแปดแทบไม่ต้องทำอะไรเลย สภาพก็คือใหม่ๆสวยๆนะคะ อาจจะมีนี่ตรงนี้นะคะ ที่ต้องทำความสะอาดเดี๋ยวนี้จะให้ช่างจัดการให้นะคะพี่ๆสักรอบนะ เดี๋ยวเราอ๋อเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นนักใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะพี่นะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ หากพี่ชอบคันนี้นะคะ ติดต่อมิ้นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สี่ สาม เก้า สอง นะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ พี่ๆซื้อรถวันนี้นะคะ ขับ ขับไปเลย สาม เดือนพี่จ่ายเงินอีกทีนู่นนะ เดือนที่สี่นะคะ ก็คือเดือนมกราเลยนะพี่ๆเดี๋ยวมิ้นขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะคะ มิ้นเปิดฝากระโปรงแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆตัวเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ เครื่องยนต์ของเขาบรรจุ สองพันห้าร้อย ลิตรนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี มีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะพี่ๆขับขี่ปลอดภัยแน่นอน สภาพภายในก็สวยๆนะคะ เสียงเครื่องไม่ดังนะคะพี่ไม่สั่นแรงนะคะ ความแรง สองพันห้าร้อย เนี่ย เครื่องแบบนี้นะพี่ๆนะ สวยงามนะคะ แล้วก็ขับขี่ดีแน่นอนนะคะ แรงต้นเร็วปลายนะคะ ตัวแบบต่างๆ สามารถใช้งานได้ดี ระบบภายในนะคะพี่ๆก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีคราบของเหลวคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ แต้มสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะพี่ๆนี้เห็นอยู่ทุกจุดเลยพี่ๆนะ ภายในก็คือสวยงามนะคะ ไม่มีร่องรอยการเป็นสนิมนะคะ นี่ ให้ได้ชมกันเลยนะพี่ๆนะ เดิมๆนะคะรถคันนี้ คานหม้อน้ำนะคะ ตรงๆแบบนี้นะคะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะพี่ๆ ให้ได้ชมเลยนะคะ รายละเอียดภายในนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ๆ รายละเอียดภายในก็สวยๆประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นให้พี่ได้ชมหัวน็อตดีกว่า รถสิบปีหัวน็อตจะเป็นยังไงนะพี่ นี่ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยถอดนะคะ นี่ นี่โอ้โห อันนี้มีอาจจะมีรอยถอดนะพี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยขัดไหมนะคะ เนี่ย แต่มันมีรอยนิดหน่อย ดูหลุมคมๆเลยพี่ๆ ไล่ไปดูพร้อมกันนะคะ แผ่นเพจนะพี่นะอยู่ครบนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นลาเบลนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะเจ้าคันนี้นะพี่ๆเม็ดอาร์คมๆตรงๆแบบนี้นะคะ รถนะคะไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะคะ หากพี่ๆซื้อไปแล้วไปตรวจเจอนะคะ สามารถเอากลับมาคืนได้เลยนะคะบอสของเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ขอบอกนะคะ เจ้าคันนี้ซื้อไปนะคะ คุ้มค่าต่อราคาซื้อแน่นอนค่ะ หากพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจเจ้าคันนี้นะคะ ติดต่อมิ้นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมิ้นขออนุญาต สรุปนะคะ เจ้ารถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Vigo สองจุด ห้า อี โฉมหน้าแชมป์นะคะโฉมปี สองพันสิบสองส่งเอ้ยขออภัยค่ะส่งปี สองพันสิบสี่จุดสองพัน ขออภัยค่ะส่งปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ หากชอบถูกใจเจ้าคันนี้นะคะ ติดต่อมิ้นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างหรือว่าถ้าไม่สะดวกโทรนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เองพี่ๆเดี๋ยวนี้นะคะมิ้นขอตัวลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ